วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกกันครับ ใบหน้าหลวงพ่อแกะได้สวยงดงามมาก ดวงตาด้านขวาจะมีเม็ดตาอยู่ตรงกลาง ส่วนทางด้านซ้ายก็มีเม็ดตาตรงกลางเช่นกัน บริเวณสามนาฬิกาจะมีเม็ดแววตาอีกเม็ดหนึ่งครับ บริเวณหัวนาคทั้งสองฝั่งมีความคมมากครับ มีเส้นซ้อนบริเวณกระหนกด้านบนทั้งสองฝั่งครับ ด้านมุมของออ่างด้านในนะครับ จะเป็นปลายแหลม ด้านบนหางออ่างจะมีระดับครับ มาดูด้านหลังเหรียญกันครับ ทรงหูเหรียญคอค่อนข้างเล็ก และไม่มีรอยถอดพิมพ์ครับ กรณีถ้าเป็นห่วงเดิมของรุ่นแรกจะเรียวเล็กครับ เชฟเหรียญของรุ่นแรกจะมีแค่ทรงเดียวนะครับ และมีเนื้อทองแดงเท่านั้น กรณีพบเจอส่วนผสมของทองเหลือง โอกาสแท้ค่อนข้างสูงนะครับ